ดีใจแม่ดีใจมากๆเลยโดยเฉพาะมาเจอหลานแดงด้วยเพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เราอยู่ด้วยกันไม่เคยเจอใครเลยสักคนนอกจากแม่เขาคนเดียว มาวันนี้รู้สึกดีที่เจอหลานเออเราได้คุยหลานเขาก็ดีใจที่เขาเห็นเราเราก็ดีใจที่เห็นเขาป้ารู้สึกมีความรู้สึกดีๆถึงแดงเหมือนเหมือนแดงส่งกระแสจิตมา ทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยหลานเขานะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเรารับรู้อะไรเยอะแยะเลยนะ ไปดูตรงที่บ้านนี้ก็รู้เนี่ยตรงนี้บ้านนี้เคยอยู่นะเนี่ยเราเคยมานอนนะตรงกอหญ้าตรงนั้นที่เรามองไปเนี่ย ป้าถามเขาแล้วนะลูกว่ากระดูกของนามสกุลเนี่ยอยู่ที่ไหนนะฮะเขาบอกว่าโอ้คนที่นี่เยอะมากหรอกลูกเขาบอกว่าให้ไปเดินหาดูเองแล้วกัน เราก็ต้องไปหากันเองแล้ว โหเยอะจริงๆเลยรอบนี้เลยป้าพยายามหนูพยายามจะอ่านจะอ่านมันต้นไม้เยอะมากเราไม่สามารถมองเห็นข้างในนอกจากเข้าไปข้างในเลย เห็นเขาบอกว่ากระดูกอยู่รวมกันกับของแม่เขาไม่ได้แยกที่ค่ะก็เลยไม่มีชื่อแดงแต่ว่าอยู่กับของแม่เขาไว้ด้วยกัน สุดท้ายแล้วท่านเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ยอมบอกว่าไว้ที่นี่เพราะปิดมิดชิดหมด เจอแล้วนี่ไงคุณแม่เฉยสีสุขใส ตื้นตันใจมากวันนี้ ไม่ได้นึกหรอกนะว่าจะเจอ นึกว่าน้องพูดกันเดี๋ยวต้องมาเดินหาไม่เจอก็คือกลับคิดแล้วก็ยังเสียดายอยู่ เพราะถ้าเขาอยู่นะ ชีวิตแม่จะมีความสุขกว่านี้เยอะ เพราะแดงเป็นคนที่ ทำให้เรามีความสบายใจทุกเรื่อง อะไรที่เขารู้ว่าเรารู้แล้วไม่สบายใจเขาจะไม่ให้เรารู้เลย เขาเป็นคนดีจริงๆ ถ้าป้าพูดคนเดียวไม่มีคนเชื่อแต่ทุกคนแม้แต่หลานเขาเองก็รู้